เรียนคณะผู้บริหารวิทยาลัยการอาชีพมหาสารคาม คณะที่ปรึกษาโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ คณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และคณะที่ปรึกษาดูงานทุกท่าน บัดนี้ทุกอย่างได้พร้อมแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นางสาวกนกวรรณ ปัตตาเทสัน ได้ขึ้นให้โอวาทกล่าวคำเปิดงานค่ะ
ค่ะ เรียนคณะท่านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพมหาสารคามทุกคน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา 2566 ณ วิทยาลัยการอาชีพมหาสารคามในวันนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมในวันนี้ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมเข้าใจถึงความสำคัญของเทคนิค การวางแผนและกำหนดเป้าหมายของรายการขาย ได้เรียนรู้ทักษะการสื่อสาร สามารถประยุกต์ใช้เทคนิคความรู้ต่างๆ เพื่อการขายได้อย่างมืออาชีพ การจัดงานในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ทางวิทยาลัยการอาชีพมหาสารคาม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สุดท้ายนี้ ดิฉันขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ และขอให้ผู้เข้าอบรมได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ ไปปฏิบัติงานในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านบุคลิกภาพและงานอาชีพต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพพนักงานอย่างมืออาชีพประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานพักตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ โดยวิ ยากรในวันนี้ของเราก็คือคุณสุนันทาศรีตาคุณและคุณสุทธวรรณดวงทาธรขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญามากๆเลยนะคะ เรียนคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนวิทยาลัย การอาชีพมหาสารคามที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวสุนันทา ศิลกุล
และดิฉันนางสาวสุทธิวรรณ ดวงตาทรค่ะ
วันนี้ดิฉันได้รับหน้าที่สำคัญและทรงเกียรติ นั่นก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพ การเป็นพนักงานขายอย่างมืออาชีพนะคะ พูดถึงเรื่องบุคลิกภาพนั้นตลอดชีวิตของดิฉัน ได้พบและพูดคุยกับนักขายนะขั้นเทพที่ประสบความสำเร็จ มาหลายร้อยชีวิตค้นพบบุคลิกและอุปนิสัยที่มีอยู่ในนักขายที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคน เพื่อให้คุณได้สำรวจตัวเองและศึกษาเรียนรู้การพัฒนาอุปนิสัยเหล่านี้ แล้วคุณจะพบว่าอาชีพนักขายนั้นมีความเกี่ยวข้องกับบุคลิกและลักษณะนิสัยทั้งนั้นเลย เป็นสิ่งที่ชี้วัดความเป็นนักขายและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ควรมี 10 อย่างนั้นก็คือ 1. ความซื่อสัตย์และซื่อตรง คือสิ่งที่ทุกอาชีพควรมี ควรมอบความจริงใจและพูดความจริงต่อลูกค้า 2. การเคารพนับถือหมายถึงความคิดภายในจิตใจที่ต้องเคารพนับถือคนอื่นอยู่เสมอ
3. นักขายที่ดีจะไม่นั่งตากแอร์อยู่เฉยๆเพื่อรอรับโทรศัพท์หรือรอรับออเดอร์เป็นอันขาด การฟังที่ดีคือการฟังจับใจความ เมื่อนั้นคุณจะเริ่มค้นพบความต้องการที่ซ่อนอยู่ของลูกค้าค่ะ 4. มีความเพียร ความพยายาม และไม่ย่อท้อ ถ้าคุณขาดความเพียรพยายามขอบอกเลยว่าคุณไม่มีทางชนะและไม่ประสบความสำเร็จเด็ดขาด 5. มีความว่านอนสอนง่าย ต่อให้เก่งแค่ไหน แต่ไม่ฟังคำสั่งสอนหรือคำแนะนำของผู้นำ คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย 6. เป็นคนคิดบวก มีรอยยิ้มเสมอ จนลูกค้าที่ไม่เคยซื้อเดินกลับมาพร้อมเงิน และซื้อนี่คือตัวอย่างของนักขายที่ประสบความสำเร็จจากความคิดที่ดีค่ะ 7. มีความไหวพริบดี โดยใช้จินตนาการและจิตวิทยาที่ดี รู้จักวิธีการสังเกตสีหน้าท่าทางของลูกค้าเพื่อแก้เกมระหว่างการนำเสนอได้ดีค่ะ 8. เป็นนักถามคำถามที่ดี คุณต้องถามคำถามเพื่อให้เข้าข่ายสิ่งที่ซ่อนอยู่เสมอ 9. นักขายที่ดีจะไม่เป็นคนดีแค่กับลูกค้าเท่านั้น จะปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงานราวกับลูกค้าเป็นที่รักใคร่ของคนในองค์กร ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นเป็นมือใหญ่ได้เร็ว 10. มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นคุณสมบัติของนักขายที่ดี เป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ
ครับขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านมากเลยครับเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะในระหว่างนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับประทานอาหารว่างที่ทางด้านขวามือได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้พักตามอัธยาศัยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต่อด้วยการให้ความรู้เรื่องบุคลิกภาพภายในกันนะคะ ขอเรียนเชิญคุณธัญลักษณ์โพธินและคุณชนันทิดาศรีนวลลาภขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงการพัฒนาบุคลิกภาพภายใน นั่นคือคุณสมบัติภายในของบุคคลที่มีความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ แต่สามารถสัมผัสและแสดงออกได้ เช่น อารมณ์การตัดสิน ความรู้ ความสามารถ เป็นต้น การปรับปรุงบุคลิกภาพภายในต้องมีโอกาสทำงานร่วมกันหรือด้วยกันนานๆ บุคลิกภาพภายในจึงจะแสดงออกมา การปรับปรุงบุคลิกภาพภายในให้เหมาะสมในด้านต่างๆ มีดังนี้ค่ะ 1. ความสุภาพ เป็นคุณสมบัติพื้นฐานสำหรับความสำเร็จในทุกๆอาชีพ ที่มีความสุภาพอ่อนน้อม จะแสดงให้เห็นถึงความเคารพนับถือและเห็นใจบุคคลอื่นค่ะ 2. ปฏิภาณไหวพริบ ปฏิภาณไหวพริบเป็นการตอบสนองสิ่งรอบตัวอย่างฉับไว ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินหรือการพูดจาโต้ตอบ ซึ่งการตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างได้ดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับบุคคล เวลา สถานที่ สถานการณ์ หรือปัจจัยอื่นๆ 3. ความรู้ ความรู้ต้องมีความรอบรู้ในงานของตนเอง ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างรอบคอบและถูกต้องค่ะ 4. ความจำที่ดีเป็นความสามารถที่เก็บข้อมูลและการเลือกข้อมูลออกมาใช้ การมีความจำที่ดีจะทำให้ความประทับใจแก่ลูกค้าที่มาติดต่อค่ะ
ค่ะ 5. ความกระตือรือร้น เป็นพลังงานด้านความเชื่อมั่นที่แสดงออกมา ซึ่งจะช่วยในสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ลงมือทำงานด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน 6. ความตื่นตัว เป็นลักษณะการแสดงออกทางกายที่มีความฉับไวในการปฏิบัติงาน ทันต่อเหตุการณ์ ละเอียดรอบคอบ รู้จักระมัดระวังสิ่งที่จะเป็นอันตรายรอบตัว และไม่ประมาทโดยความตื่นตัวนั้น ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง และความพอเหมาะพอดี 7. ความมีคุณธรรม ผู้ที่มีบุคลิกภาพดีนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมในด้านต่างๆ โดยเฉพาะคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งจะทำให้เกิดความจริงใจ และการมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน 8. ความจริงใจ มีส่วนช่วยให้การทำงานประสบความสำเร็จ ตลอดจนทำให้ผู้ที่มาติดต่อเกิดความไว้วางใจและความเชื่อถือ 9. ความร่วมมือ การให้ความร่วมมือกับบุคคลในการทำงาน จึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ยาวนาน และเป็นแบบของพฤติกรรมที่เป็นอันที่ยอมรับของบุคคลรอบข้าง 10. มีอารมณ์ขัน การสร้างอารมณ์ขันในการพูด เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของนักขาย โดยสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับภาษาน้ำเสียง ลีลาท่าทางจังหวะ และบุคลิกภาพของบุคคลได้ 11. การตัดสินใจที่ดี เป็นทักษะสำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิต ที่จำเป็นต้องเรียนรู้และฝึกฝนโดยการตัดสินใจอย่างเป็นขั้นตอน อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
เรียนเชิญวิทยากรทั้งสองท่านพักตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอขอบคุณคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอบคุณทุกๆท่านที่มีกัลยาณจิต สละเวลามาร่วมสัมมนา ขอให้ทุกท่านทั้งหลายบังเกิดเป็นกุศล น้อมนำทั้งสิริและมงคลมาสู่ท่านและครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าทันโลกยิ่งขึ้น และขอให้ทุกท่านมีความปลอดภัยอยู่ทุกเมื่อ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพพนักงานอย่างมืออาชีพ ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ค่ะ
จากนี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมถ่ายภาพและรับของที่ระลึกด้วยกันค่ะ เชิญค่ะ
เชิญมาถ่ายรูปด้วยกันเลยนะคะ เข้ามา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 
เข้ามาเลยนะคะเข้ามาเลยนะคะเชิญค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เริ่มเป็ด
เอาเลยค่ะ
โอเคค่ะ ถ่ายภาพเลยนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม